เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับอยู่กับผม RERA BEAM แล้วก็อยู่กันในเกมที่รักเหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือเกม Ragnarok Rebirth นั่นเองนะครับอันนี้หัวข้อที่เราจะมาคุยนะครับก็คือเลเวลหกสิบแล้วเป็นยังไงบ้างครับทุกคนในตอนนี้นะครับนะของที่ผมจะไม่แนะนำในตอนนี้นะครับตอนที่เลเวลหกสิบเนี่ยเราควรจะทำอะไรบ้างนะครับนะ มามาดูดีกว่าอยู่กับที่บีมชาวไร่นะผมนะ <laughs> นะครับเวลาเราขึ้นเลเวลหกสิบแล้วเราก็ต้องนึกถึงอยู่ดีนะครับก็คือของเลเวลหกสิบนั่นเองนะครับเรามีความคิดเห็นกันดีกว่าว่าของเลเวลหกสิบเนี่ยเราควรจะซื้อเลยหรือเปล่านะครับนะตามความเห็นส่วนตัวของผมนะครับในตอนนี้เนี่ยของที่เลเวลหกสิบเนี่ยคือไม่ควรจะซื้อนะเพราะว่าราคาของเนี่ยค่อนข้างแพงมากๆนะครับใครที่มีกำลังทรัพย์ก็ซื้อก่อนได้เลยนะครับส่วนใครที่ไม่ค่อยมีกำลังทรัพย์นะครับนะไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับโดยที่ดูของสินะครับมือเดียวนะครับของเลเวลหกสิบนะครับราคา สามแสน นะครับใครมีกำลังทรัพย์ก็ซื้อเลยนะครับผมนะผมขอผ่านก่อนในตอนนี้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าของเลเวลห้าสิบนะครับราคา แปดหมื่นห้าพัน เนี่ย ที่เลเวลห้าสิบนะครับ เอ็ม เอ ที เค เนี่ยบวกเจ็ดร้อยนะครับ M Def Bypass บวกหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับแต่เลเวลหกสิบเนี่ยที่ สามแสน นะครับต่างกันกี่เท่าปะทุ สี่เกือบสี่เท่าสามเกือบสี่เท่านะครับนะให้ เอ็ม เอ ที เค มาเก้าร้อยกับ M Def Bypass มาสองร้อยนะครับก็คือ เอ็ม เอ ที เค ให้มาเพิ่มขึ้นมาสองร้อยนะครับแล้วก็ Bypass เพิ่มขึ้นมาหนึ่งร้อยนะครับผมนะ ห่างกันสองร้อยกว่าๆเองนะครับผมนะค่อนข้างจะไม่คุ้มเลยในความคิดผมในตอนนี้ยังมองว่ามันสูงไปนะครับใครมีกำลังทรัพย์เนี่ยก็ซื้อได้เลยนะครับไม่ห้ามนะครับมีก่อนเท่ก่อนโหดก่อนนั่นเองนะครับอย่างเนี้ยอย่างโล่เนี่ยของผมเนี่ย drop มาจากจันโลหิตนะครับของที่เราจะ drop มาได้ครับมีอยู่สี่ช่องทางจันโลหิตนะครับแล้วก็ลงดันนะครับของเร็วนั้นๆนะครับแล้วก็กระชาปองนะครับสุ่มแล้วก็ขนนกสุ่มเหมือนกันนะครับนะสี่ทางเลือกที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับเป็นการเลือกที่สุ่มทั้งหมดนะครับนะแล้วก็โล่เนี่ยผมได้มาจากการสุ่มในทางเลือกนั้นนั่นแหละนะครับนี่นะครับสมมติเราใส่โล่นี้ใช่ไหมแสนหกละนะครับสิ่งที่ผมคิดว่าควรจะซื้อได้นะครับนะควรจะเป็นแค่นี่ครับพวก talisman นะครับพวก accessory นะครับควรซื้อได้เพราะว่าราคาเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ในที่จับต้องได้นะครับแสนห้านะครับห่างกันมาประมาณเท่าหนึ่งสองสามเท่านะครับแสนห้าแต่หรือใครยังมองว่าแพงก็ลองลดได้นะผมในทั้งหมดนี้เนี่ยถ้าถามว่าผมจะซื้ออะไรนะครับในทั้งตัวเนี่ยผมคิดว่าผมจะซื้อ accessory นะครับผมนะเพราะว่าถูกนะครับค่อนข้างถูกที่สุดแล้วก็ค่อนข้างคุ้มค่าที่สุดแล้วมั้งนะ stat ต่างกันเท่าไหร่นะครับอันนี้ fast ห้าร้อยเก้าสิบนะครับ นะอันนี้ fast สี่ร้อยเพิ่มขึ้นมาร้อยหนึ่งนะครับก็ไม่ต่างกันมากนะครับไม่นั้นก็รอราคาลดลงก็ได้แต่ถ้าเป็นผมผมจะซื้อเนี่ยให้ซื้ออะไรนะครับในทั้งหมดทุกเซตเนี่ยผมจะซื้อ accessory นั่นเองนะครับนี่เป็นแนวทางของผมนะครับแต่ถ้าเป็นแนวทางของผมจริงๆผมจะไม่ซื้อนะครับค่อยซื้อก่อนรอมันลงกว่านี้ทั้งหมดนะครับลงมาก่อนนะครับตอนนี้ผมยังมองว่าราคาสูงไปนะครับรอให้ผู้คนเนี่ยผ่านไปเยอะๆแล้วก็นั่นราคาลงมานะครับนะตาม demand supply นั่นเองนะครับส่วนใครที่เล่นธนูนะครับอาชีพฮอตฮิตก็ติดดอยค้างฟ้าไปนะครับยาวๆไปเลยนะครับขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับนะแล้วต่อมาเนี่ยเรามาคุยเรื่องเซ็ตของกันดีกว่านะครับว่าพี่ ถ้าผมไม่หกสิบเนี่ยผมมีของบางชิ้นเนี่ยจะใส่ดีไหมหรือเราต้องยกเขาใหม่หมดเลยนะครับอย่างที่เคยบอกไปเลเวลห้าสิบนะครับแต่เสียงคลิปมันอาจจะไม่ดีหน่อยเรามาพูดกันใหม่นะครับนะว่าของเลเวลทุกเลเวลนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเซตเดียวกันเนี่ยสามารถใส่ได้นะครับเซตไม่ลดแต่เพียงแต่ว่ามันจะอิงตามที่เลเวลน้อยที่สุดได้นะครับนะอย่างตอนนี้เนี่ยพระคุณพระเจ้าของผมนะครับเป็นเลเวลที่สามนะครับผมนะคือ Healing Bonus สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเราใส่เป็นของเลเวลหกสิบล่ะนี่ครับ Healing Bonus สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นี่ครับสี่สิบสี่จากสี่สิบกว่าๆเมื่อกี้นะเป็นสี่สิบห้านะครับนะเพิ่มเข้ามานิดหน่อยนั่นเองนะครับนะสี่สิบสองเป็นสี่สิบห้า สิบเอ็ดจุดสองเป็นสิบสองนั่นเองนะครับนะเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนยกเขาก็ได้ไม่ต้องเป็นต้องรีบขนาดนั้นนะครับเราก็ค่อยๆเติมทีละชิ้นส่วนได้นะครับแต่ออฟที่แสดงนะครับจะเป็นออฟที่เลเวลน้อยนะครับน้อยที่สุดอิงไปนะครับแล้วก็แสดงผลผลนั้นนะครับหวังว่าจะเข้าใจนะครับเนี่ยลองใส่ดูเลยนะครับ นี่ สืบทอดนะครับแล้วก็สวมใส่เลย นี่นะครับ มาดูออฟกันมาดูเอฟเฟกกันนะครับนี่เอฟเฟกก็จะเป็น สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ มันจะอิงตามเลเวลห้าสิบนะครับเพราะว่าต่ำที่สุดเนี่ยเป็นเลเวลห้าสิบนั่นเองนะครับถ้าเราอยากจะให้เป็นเอฟเฟกของเลเวลหกสิบเนี่ยเราต้องใส่หกสิบทั้งเซตนั่นเองนะครับผมนะนะครับแล้วก็ในการปลดปล่อยพลังแฝงนะครับทรัพยากรที่ใช้ในเลเวลของไอเทมเลเวลหกสิบนะครับบอกเลยนะครับว่าทรัพยากรที่ใช้เนี่ยเป็นทรัพยากรชนิดเดียวกันกับตอนเลเวลห้าสิบนะครับนี่ดูเลยของเหมือนกันนะครับอันนี้คือของเลเวลหกสิบนะครับใช้ หินนี่ครับ Anchor Crystal นะครับแล้วก็ Daydream Dust นะครับแล้วก็ Inhumed Soul นะครับอันนี้นะครับของเลเวลห้าสิบนะครับใช้อะไรบ้าง Anchor Crystal เหมือนกันนะครับ Daydream Dust เหมือนกันนะครับแล้วก็ Inhumed Soul นะครับนะใครที่ได้ของเลเวลห้าสิบนะครับที่ไม่ได้ใช้งานนะครับแบบว่าหรือขายไม่ออกนะครับพวก Max เอช พี พวกเซน Max เอช พี นะครับให้เอาไปย่อยนะครับแล้วก็รอรออัพของเลเวลหกสิบได้นะครับหรือคนที่ได้ Daydream มาเนี่ยก็ไม่ต้องเอาไปขายก็ได้นะครับหรือในช่วงนี้เนี่ยของมันอาจจะแบบว่าขาดตลาดไม่ขายในตลาดได้อยู่ในแปดร้อยยี่สิบห้านะครับก็เอามาโกยตั้งไว้ก่อนก็ได้นะครับผมนะเพราะว่าคนเนี่ยยังไม่รู้นะครับนะหรือบางคนเขาอาจจะรู้แล้วจะยังขายอยู่นะครับแต่ส่วนใหญ่ผมมองว่ายังไม่รู้นะครับราคาจะดีดกลับไปเป็นราคาชิ้นละพันเหมือนเดิมก็เป็นได้นะครับผมนะซื้อตุนกันไว้ได้นะครับผมนะเพราะว่าใช้เยอะมากนะครับหรือใครที่เขาคิดอีกมุมนึงนะครับว่ายังไงเราก็ต้องอยู่กันอีกนานนะครับหกสิบยันเจ็ดสิบนู่นของยังใช้เซตเดิมนะครับก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะโดยส่วนตัวของผมนะผมคิดว่าไม่น่าจะซื้อแหละนะครับก็คือรอเก็บเรื่อยๆนะครับไม่รีบนะครับเพราะว่าปลดครั้งหนึ่งเหมือนเดิมนะครับไม่ได้บวกเยอะนะครับนะอย่างเนี้ย นะครับเทียบหนึ่งกับห้าเลยก็ได้เนี่ยหนึ่งจากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับเป็นสองร้อยนะครับเสียทรัพยากรไปเยอะมากนะครับแต่เพิ่มแค่ สามสิบ นะครับนะน้อยมากนะครับ เอช พี เนี่ยเพิ่มมาประมาณ สี่พัน นะครับอาจจะเป็น fast ล้วนๆนะครับนะ นะอย่างเช่นเลเวลที่ ดูไม่ได้สักด้วยนะครับ โอ้ my god นะครับก็ไปชั่งน้ำหนักดูนะครับผมว่ามันยังไม่ถึงกับต้องเขาไม่ต้องไม่ต้องถึงขนาดที่ต้องควักเงินออกมาซื้อก็ได้นะครับแต่ถ้าใครรวยนะครับเหมือนเดิม จัดไปเลยนะครับใครมีกำลังทรัพย์เติมก็ซื้อได้เลยนะครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับของสนใจผมแนะนำนะครับอย่าซื้อก่อนช่วงนี้ราคามันค่อนข้างแรงนะครับสำหรับสายฟรีนะครับหรือสายที่มองว่ามันยังไม่โอเคนะครับนะลองวันลงมากกว่านี้ก็ได้นะครับผม ต่อมานะครับนะอย่าลืมนะครับใส่การ์ดนะครับผมเลเวลหกสิบนะครับบางคนจะลืมการใส่การ์ดนะครับเพราะว่าจะหมดทุกช่องแล้วนะครับก็คือใส่ได้ทุกช่องแล้วนะครับอย่าลืมดองกันมาใส่ด้วยนะครับนะจะได้เลเวลหกสิบจะได้มีใส่ในทันทีนะครับผม ต่อมานะเป็นการดูกันนะครับว่าของเลเวลหกสิบเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเราสามารถหาได้จากไหนได้บ้างนะครับของทุกเลเวลนะครับ ของเลเวลสิบตอนนี้นะหาได้จากอันนี้ครับเหตุการณ์จันโลหิตนะครับหาได้นะครับสามครั้งต่อวันมีโอกาส drop อยู่นะครับแล้วก็ dungeon นะครับ dungeon สตูปนะครับมีโอกาส drop ของหกสิบนะครับตอนนี้เนี่ยทุกคนคงจะลงได้ประมาณถ้าคนปกติเนี่ยอาจจะเป็นทั่วไปนะครับนะสำหรับสุลต่านเนี่ยก็จะเป็นยากนะครับผมนะแค่ทั่วไปก็หืดขึ้นคอแล้ว นะเออ นะครับแล้วก็อีกสองอย่างที่ต้องทำอีกสองอย่างที่มีวิธีได้มานะครับก็คือหนึ่งนะครับนี่ขนนกนะครับเราจะพาไปดูเลยนะครับขนนกสีดำนี้สามารถซื้อได้เลยนะครับก็คือจะมีโอกาสสุ่มได้ของเลเวลนั้นๆที่เราเลือกนะครับทันทีนะครับไม่ต้องไปสุ่มว่าเราจะได้เกลือที่เป็นผงหรือว่าเม็ดแดงๆหรือเปล่านะครับนี่จะไปดูกัน นะครับแต่ของเนี่ยอาจจะใช้เยอะหน่อยนะครับนี่นะครับใช้พันสามร้อยห้าสิบนะครับจะมีสิทธิ์ได้ของเนี่ยครับของเลเวลหกสิบหมดเลยต้องไปสุ่มเอาอยู่ดีนะครับ นะโดยที่เราจะสะสมไอ้พวกขนนกหรือว่าเหรียญกาชาปองตัวไหนนะครับก็ควรสะสมสักประมาณเลเวลห้าสิบห้านะครับ นะเลเวลห้าสิบห้าเนี่ยประมาณกลางๆเนี่ยจะขึ้นหกสิบเนี่ยก็สะสมได้แล้วหรือว่าเมื่อเพื่อนๆนะครับมีของเซตนะครับครบทุกตัวแล้วครบทั้งตัวแล้วนะครับเราก็เริ่มสะสมได้เลยนะครับไม่ต้องเสียเวลาไปหมุนกาชาปองอยู่นะครับผมเพราะว่าหมุนมาแล้วเนี่ยโอกาสขายออกเนี่ยก็ยากอยู่นะครับถ้าเกิดว่าไม่ใช่ของที่ฮอตฮิตจริงๆโอกาสเสี่ยงค่อนข้างสูงนะครับเอามาเสี่ยงกับเลเวลต่อไปเลยดีกว่านะครับอันนี้ก็คือเป็นเหรียญแมวนะครับก็คือจะสุ่มได้นะครับบอกได้เลยนะครับว่าโคตรเค็มนะครับมาดูดีกว่าเผื่อจะได้ของลุงนะครั้งเดียวก็เสียวได้นะครับ นี่ม่วงนะครับนี่ครั้งเดียวก็เสียวได้อาวุธไป เกลือ นะครับเกลือเกลือนั่นเองนะครับ <laughs> นั่นเองนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยสำหรับใครที่เลเวลตันอยู่นะครับเลเวลหกสิบนะครับแล้วคลิปที่ผมจะลงเนี่ยเป็นวันที่น่าจะ เอ่ออัปเดตใหญ่แล้วนะครับ น่าจะมีปลดล็อก cap level แล้วแหละนะน่าจะมากกว่า หกสิบ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ปลดล็อกเลเวลอีกเนี่ย มาดูดีกว่าครับว่าเราเนี่ยจะฟาร์ม job หรือฟาร์มการ์ดดีนะครับ ตอนนี้ผมฟาร์มการ์ดนั่นเองนะครับ เพราะว่าฟาร์ม job ไปเนี่ยผมมองว่า job เนี่ยไม่ทำให้เราเก่งขึ้นขนาดนั้นนะครับ ควรจะฟาร์มคู่กับเลเวลไปดีกว่านะครับ ไม่งั้นมันจะคอขวดกันไปเรื่อยๆนะครับ ที่ใครอยู่ หกสิบ แล้วเราก็ลองเอาเวลาเนี่ยไปฟาร์มการ์ดดูบ้างก็ได้นะครับผมนะไม่ต้องรีบเลเวลมากเกินไปนะครับ เอาไปลองสังเกตตัวเราดูนะครับว่าการ์ดเนี่ยมีครบหรือยังนะครับ ในตอนนี้เนี่ยผมมองว่าการ์ดผมเนี่ยยังแบบว่าเติมได้มากกว่านี้นะนี่ดูดิวิตาต้าเหมือนเวอร์หนึ่งอยู่เลย ผมก็เลยไปฟาร์มหาวิตาต้ามาใส่นะครับประมาณนี้ลองไปชั่งน้ำหนักกันดูนะครับส่วนตัวผมมองว่าถ้าเราจะเก็บ job อย่างเดียวเนี่ยรอตรงที่ cap level หกสิบเนี่ยมันเปิดนะครับคลิปนี้ที่ผมอัพลงไปเนี่ยเลเวลหกสิบควรจะเปิดได้แล้วนะครับนะเป็นยังไงกันบ้างครับผมขึ้นเลเวลหกสิบกันแล้วนะครับยังมีเพื่อนเล่นกันอยู่หรือเปล่านะครับเพื่อนที่เกาะกลุ่มกันมานะครับตอนนี้ยังล้มหายตายจากไปกันไปหรือยังนะครับ <laughs> ยังมีความสุขกับเกมนี้อยู่หรือเปล่านะครับนะก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับนะส่วนตัวผมเนี่ยยังเล่นได้เรื่อยๆนะครับนะแล้วก็ขอบคุณมากที่ยังเข้ามาดูกันนะครับนะเพราะว่ามีพวกคุณเลยนะครับผมเลยทำคลิปต่อมาได้เรื่อยๆนะครับมาอัปเดตของกันแบบคร่าวๆนะของผมก็ประมาณนี้นะครับมีของหกสิบแค่สองชิ้นนะครับคือโล่ที่ drop มาจากดันและรองเท้าที่ drop มาจากจันโลหิตนะครับผมนี่ของก็ทำมา ออฟแมวนะครับเป็นเมืองอ่าอาเบต้าหมดแล้วอินอินแม็กเอพีเอ็มเอทีเคนะครับ นะครับ นี่ออฟแมวนะครับประมาณนี้ นะครับคลิ fast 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 นะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยเนี่ยของเลเวลหกสิบเนี่ยผมกะว่าตอนนี้เนี่ยใส่ talisman น่ะ fast แล้วก็คีคีนะครับคีสองอันผมกะว่าเป็น fast fast cri นั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนี้ cri ผมลนแล้วนะครับ cri ที่ผม limit เอาไว้นะครับก็คืออยากให้ cri เนี่ยสักประมาณ สามพัน นะครับอันนี้ยืนเมือง สามพันหนึ่ง นะคือแล้วถ้าเบา buff เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ สี่พัน เลย นี่ดู อ้าวหายยังไม่ได้ buff ที นะครับ สี่พันสี่ร้อย นะครับนะผมคิดว่ามากไปนะครับจะถอดสักข้างหนึ่งให้เหลือสักประมาณ สามพันห้าร้อย นะครับตอน buff แล้วแล้วก็ไปอัพ fast นะครับ fast นี่ก็เยอะแล้วนะเออก็แต่ก็ผมให้ความสำคัญกับ fast มากกว่า cri นะครับผมให้ลดมาสักนิดนึงก็ยังโอเค นะครับแต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมจะมุ่งไปที่ เอ็ม เอ ที เค แล้วตอนนี้นะครับเพราะ เอ็ม เอ ที เค ผมถือว่าน้อยมากซึ่ง เอ็ม เอ ที เค ผมตอนนี้ได้มาจากอะไรบ้างการ์ดนะครับที่ผมฟาร์มวิตาต้านั่นเองนะครับแล้วก็ Enhance นะครับอ่าอาวุธนั่นเองครับจะให้สัก หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่ นะครับแล้วก็ปลุกพลัง Enhance นะครับให้ขึ้นมา แปดสิบ ทั้งตัวอะไรประมาณนี้นะครับผมนะ โอเคนะครับหวังว่าทุกคนยังติดตามมันอยู่นะครับขอบคุณมากจากใจจริงนะครับที่เข้ามาติดตามมันอยู่นะครับผมนะ นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันหน้าฟ้าใหม่ฝันดีโชคดีมีชัยครับผมบ๊ายบาย